กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายพ้อกันมื้อนี้วันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องมื้อนี้ก็อากาศร้อนอบอ้าวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ร้อนก็อากาศสงสัยเป็นราคามันสำปะหลังพี่น้องมื้อนี้ป้าหน่อยก็จะพาพี่น้องมารายงานราคามันสำปะหลังพี่น้อง หลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดลานรับซื้อราคามันสำปะหลังราคาต่ำกว่าสองบาทบางพื้นที่ ราคาอยู่ที่บาทยี่สิบตังค์ต่อกิโลกรัมพี่น้องป้าหน่อยจะรายงานต่อไปนี้ก็เป็นข้อมูลจากพี่น้องทางบ้านซอยรายงานเข้ามาไปรับชมรับฟังกันพี่น้อง มาพี่น้องมาเข้าเรื่องกันเลยมื้อนี้พี่น้อง ส่วนราคาข้าวเปลือกเจ้าหน้าปังข้าวเกี่ยวสดราคากลางพี่น้องต่ำสุดอยู่ หกพันแปดร้อย บาทสูงสุด เจ็ดพันสี่ร้อย บาทต่อตันส่วนข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวหน้าปีปีหก เจ็ดทับหกแปดราคา กลางก็อยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตันพี่น้องหรือกิโลกรัมละสิบห้าบาทถึงสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง มื้อนี้ป้าหน่อยจะพาพี่น้องมารายงานราคามันสำปะหลังเป็นราคาลานรับซื้อ แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดข้อมูล จากพี่น้องทางบ้านซอยรายงานมามื้อนี้อำเภอตะการพืชผลพี่น้อง ราคารับซื้อบาทสิบตังค์ต่อกิโลกรัมปาด อีกบ่กี่มื้อบ่แม่นสิต่ำกว่าบาทหนึ่งบ่พี่น้องกาญจนบุรีราคามันรวมบาทสี่สิบตังค์ต่อกิโลกรัมเลยมื้อนี้บาทสามสิบตังค์ต่อกิโลกรัมมุกดาหารอำเภอดงหลวงมื้อนี้ วัดแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บาทเก้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมมุกดาหารพี่น้อง มันรวมบาทสี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้องโรงแป้งอำนาจเจริญวัดเสือแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทสิบห้าตังค์ต่อกิโลกรัมหนองบัวระเวมื้อนี้วัดแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทแปดสิบตังค์ต่อกิโลกรัมนครสวรรค์ไผ่สาลีพี่น้องมื้อนี้วัดแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บาทห้าสิบตังค์ต่อกิโลกรัมชัยภูมิมื้อนี้ร้านรับซื้อบาทเก้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้องวัดแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เด้อกาฬสินธุ์มื้อนี้ร้านรับซื้อวัดแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สองบาทสี่สิบตังค์ต่อกิโลกรัม ส่วนจังหวัดลำปางมื้อนี้ มันรวมราคาบาทหกสิบตังค์ต่อกิโลกรัมพี่น้องอำนาจเจริญมันรวมบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมจังหวัดแพร่พี่น้องวัดแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บาทแปดสิบตังค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง อำเภอโนนสะอาด วัด แป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บาทเก้าสิบตังค์ต่อกิโลกรัมพี่น้องกำแพงเพชรอำเภอคลองลานมื้อนี้บาทหกสิบตังค์ต่อกิโลกรัมส่วนสุรินทร์ราคามันรวมลานรับซื้อบาทห้าสิบตังค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง อุบลราชธานีมื้อนี้พี่น้องราคามันรวมบาทยี่สิบตังค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง ก็เป็นข้อมูลจากพี่น้องทั้งบ้านซอยรายงานเข้ามา พี่น้องอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลมื้อนี้ลานรับซื้อบาทสี่สิบตังค์ต่อกิโลกรัมสกลนครราคามันรวมบาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมอุดรธานีลานรับซื้อมันรวมบาทเก้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมพิษณุโลกราคามันรวมบาทเจ็ดสิบถึงสองบาทต่อกิโลกรัม อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นราคามันรวมบาทหกสิบตังค์ต่อกิโลกรัมกุดลังเพียง ราคามันรวมบาทแปดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมบอระบือมหาสารคามมันรวมบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมขุขันธ์พี่น้องอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษราคามันรวมบาทห้าสิบตังค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง นี่ก็เป็นข้อมูลจากพี่น้องทางบ้านพี่น้องยะโสธรราคามันล้านบาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง โรงแป้งอำเภอกันทรลักษ์วัดแป้งสามสิบเปอร์เซ็นต์บาทแปดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมร้อยเอ็ดมื้อนี้ราคามันรวมบาทสี่สิบตังค์ต่อกิโลกรัมนี่ก็เป็นข้อมูลจากพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องทั้งบ้านซอยรายงานเข้ามาก็ขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ซอยรายงานราคามันสำปะหลังทางโซนบ้านพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องทั้งบ้านแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเข้ามาพี่น้องก็ขอบพระคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ป้าหน่อยก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังบ่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังข้าวนาปีสุผู้สุคนขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนพี่น้องเป็นกำลังใจให้สู้ๆเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจังไดได้อาชีพเฮาเนาะราคาเป็นจังไดก็สู้กันต่อไปพี่น้องเฮ็ดจังได ราคาจะดีกว่านี้ก็วอนภาครัฐเห็นใจพี่น้องเกษตรกรที่เพาะปลูกมันแล้วก็เพาะปลูกข้าว เจ้านาปังเพิ่นว่าราคาข้าวตกต่ำให้ไปปลูกกล้วยราคามันตกต่ำสิให้ปลูกหยังอีกพี่น้องปลูกมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เนาะพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ